ไป โอ้ วันนี้ไม่มีแต่ไก่อ่อนๆเว้ยเฮ้ยกระดูกกรุบๆเลยวะ โอ้โห น้องสาวมาอยู่บ้านพี่ไหมจ้าน้องสาวโอ้โหโอ้เธอขมปี
เซอร์อยู่ทำไมวะไม่รีบเอาของไปเก็บ หรือมึงจะให้กูอุ้มไป ไปเซ่
ใจเย็น
เอาพี่หยุดช้ำหมดไปดิ
หน้าหวาน ไปสิวะ
ไม่ง่ายเลยที่ต้องเข้ามาใช้ชีวิตหลังกำแพงสูง เมื่อราเชนที่รับบทโดย "ไต้ฝุ่น กนกฉัตร" ต้องเข้ามาชดใช้ในสิ่งที่ทำและนี่เป็นซีนสำคัญในละครอาชญาโกงนะคะ เพราะซีซั่นแรกราเชนเขาทำไว้เยอะค่ะ ซีซั่น2เลยอย่างที่เห็นแบบนี้ แม้คดีความยังอยู่ในชั้นศาลแต่ต้องเข้ามาอยู่ที่นี่เพื่อรอตัดสินคดี เข้ามาวันแรกก็โดนจัดหนักไปเลยค่ะ เพราะนักโทษรุ่นพี่กลั่นแกล้งกันสุดฤทธิ์ แถมยังโดนหมายหัวจากนักโทษที่อยู่มาก่อนหน้าอย่างร้อยหวานและเต๋า ซ้ำยังโดนเทพเชือกหนัง นักโทษจอมกะล่อนตุนเงินเอาไปอีก เรียกได้ว่าที่นี่ไม่ง่ายสำหรับราเชนค่ะ
แกไปผิดอะไรมาวะ
ฉันบริสุทธิ์
จริงจริงจริงฉันก็บริสุทธิ์ ทุกคนในนี้ก็ด้วย นักโทษทั้งโลกนี้ก็บริสุทธิ์ จริงไหมวะพวกเรา
ฉันยังไม่รับการตัดสิน แต่แค่ยังไม่ได้ประกันตัวแค่นั้นแหละ
เอางี้ งั้น แกโดนแจ้งข้อหาอะไรมาวะ
พยายามฆ่า
ไม่ใช่แค่ร่างกายที่โดนทำร้าย แต่ชีวิตในเรือนจำของราเชน ยังโดนดูถูกด้วยถ้อยคำต่างๆ และที่สำคัญคนในหัวใจอย่างหลิว ซึ่งรับบทโดยแพรว แพรวพรรณราย ยังไม่เคยเข้ามาเยี่ยมกันเลย กว่าจะได้เจอกันที ก็เจอกันเพราะหลิวไปตามหาใครบางคนในคุกที่ไม่ใช่ราเชน
เหมือนกับว่าเราเจอทำแบบเขาทำร้ายจิตใจเรา
ใช่แต่เราก็แบบ
มันเจออะไรหนักๆมาเลยไว้ใจไม่ได้แหละ
ถูกค่ะก็คือไว้ใจไม่ได้แล้วแต่ว่าถามว่าแบบลึกๆเรารู้สึกว่าไม่เอาเขาเลยหรือเปล่าหนูว่าจริงๆหลิวไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะใช
ตอน่ที่เขาอยู่ในคุกเธอไปเยี่ยมเขาบ้างไหม
ไม่ได้ไปเลยค่ะแต่ว่าไป เราโกรธเขาอยู่นะ
เธอจะโกรธเขาจะแค้นเขาขนาดนั้นเลยหรอเลว
อันนี้เป็นคนไม่ดีคนไม่ดีคนไม่ดี
เขาเป็นคนไม่ดีไงคะพี่นนท์อยู่ที่ไหน
กูบอกว่ากูไม่รู้
อาจารย์รู้ฉันก็จะหาพี่นนท์ให้เจอความจริงทุกอย่างจะได้ถูกเปิดเผยสักทีเขายังไม่ตายใช่ไหม
เรามีเรื่องที่เข้าใจผิดกัน
แต่กูเหมือนอีอยากฆ่าหรือมากกว่านะ
แต่อย่างที่บอกจากตัวอย่างตอนต่อไปหลิวได้เข้าไปเยี่ยมใครบางคนในเรือนจำแต่กลับได้เจอกับราเชนด้วยแต่สถานการณ์ที่ทั้งสองได้เจอกันอีกครั้งในรอบหลายเดือนจะเป็นสถานการณ์แบบไหนนั้นให้ทั้งคู่เล่าดีกว่าค่ะ
เหมือนหนูไปหาคนในนั้นนะคะเราก็ได้ผ่านไปเจอเขาใช่แต่เราไม่ มันเหมือนไม่ได้คุยไม่เชิงคุยกันด้วยค่ะ
ครับมันเหมือนเป็นคนที่เราพอ คนมันมีเยื่อใยต่อกันอ่ะ มันเจอหน้ากันทุกอย่างมันก็กลับมาโดยไม่ต้องพูดอะไรกันแล้ว แต่ว่าคืออย่างที่แพรวบอกอะครับว่า คือสองตัวเนี่ยละครสองตัวเนี่ย ความรู้สึกมันล้นมากเลยนะมันมีหลายความรู้สึกมากเป็น love hate มากๆเลย มันก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่า มันเหมือน คนมันเหมือนกันอะมันเหมือนกันมากอะ มันเหมือนกันมากต่างหากแล้วมันเลยรู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบ ฉันไม่อยากเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่ยอมรับตัวเองอะไรเงี้ย แต่นั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่มีทางเลือกย่า ที่ชีวิตเราเป็นแบบเนี้ยเพราะมันมีคนโกงพวกเราต่างหาก
บ้านเหนืองั้นเหรอถ้ามันไม่ใช่แบ็คดีมันก็ต้องเป็นสมเด็จแล้วล่ะ
และเฉินไปกับแก้วเผื่อว่าจะมีเบาะแสอะไรเพิ่ม
นอกจากเรื่องความรักที่ไม่ลงตัวเรื่องคดีความที่ยังไม่คืบหน้าโดยแฟนละครอาชญาโกงสามารถส่งกำลังใจถึงราเชนกันได้ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 น.ทาง ThaiPBS ค่ะ
ผมไปอยู่กับคุณหน่อยนะ
มึงจะบ้ามึงก็ไปบ้าที่อื่นนู่นแล้วเลิกมาเซาซีกับกูสักทีนะ
อาซูรีมามะ ThaiPBS รายงาน
จะเช็ดคราบสกปรกอะเองต้องใช้ผ้าขี้ริ้วจะใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดได้ยังไงวะ